สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะพอกระถิบอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว
สวัสดีครับ
ครัวอีนางทิพย์นะคะเมื่อนี้เฮากะอยู่บรรยากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นวันที่คุณหมอนัดของเรา ไปดูน้อง ไปดูน้องน้อง
น้องนี้
ชนายะ
ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ชนายาของพี่สาวคนโตเป็นคนตั้งให้นะคะ ก็คือมื้อนี้อาจจะครบ ยี่สิบห้า วิค เนาะ
สัปดาห์
อ่า ยี่สิบห้า สัปดาห์ หรือ ยี่สิบหก นี่แหละ ก็จะไปดูกันว่า ไปเช็คคือเก่าแหละพี่น้องว่าเขาโตขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ที่จะถามหมออยู่ว่า น้องน้ำหนักกี่โลแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาทิพย์ก็เริ่มถาม เริ่มถามว่าน้องจักโลแล้ว เพราะว่าเคยไปเบิ่งคลิป อ่าเด็กๆนะคะ ว่าตอนนี้น้องในท้องกี่โลกี่โลเขาก็เลยมาสงสัยว่าเอ้าเขาก็เริ่มถามหมอว่าลูกเจ้าของจักโลแล้ว สรุป น้ำหนักที่ขึ้นนะมันลงแม่หรือลงลูกอย่างประมาณนี้นะก็เลยอยากรู้นะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงคุณหมอนัดสิบโมงทิพย์ก็สิไปฮอดก่อนก็สิไปเดิน เรื่องเอกสารแล้วก็รอคิวคุณหมอนะคะ นี่บรรยากาศข้างทางพ่อขับรถอยู่
จะพาไป ตรวจตรวจพี่น้อง
วันนี้ไปสามคนค่ะ แต่ว่าทิพย์น่ะ ไปกับมากรแล้วก็พี่สาวคนโตเอ้ยไม่ใช่ พี่นุ่มเออแม่น้องดอมไปไปรอที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็คือไปกันสามคนวันนี้ วันนี้คือส่งหนาบวมๆมาพี่น้องตู่คือส่งตัวใหญ่ๆเนาะ
ไม่กระบวม
<laughs> อ้วน รู้สึกว่าจะอ้วนนะคะ นี่ อ้วนๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะไปโอเคเดี๋ยวที่พาไปชมสองข้างทางแล้วก็จะไปพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเห็นหยังแน่ตั้งแต่ยางเขาโรงพยาบาลพุ่นละจ้ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้วนะคะมืดแน่จักหน่อยด้วยพี่น้อง
นี่
ถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา
โอ้
เก้าโมงสามสิบห้านะคะ ใช้เวลาในการเดินทางครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ก็สามสิบนาทีโดยประมาณ
อืมสามสิบนาทีจากบ้านเราเข้ามาในเมืองนะคะมาในตัวเมืองพี่น้อง ขอขออนุญาตจัดของก่อนจะไปพบกันข้างในพี่น้องค่ะ
เอาเปลี่ยนกันทายไปเลย ฮอดแล้ว ลงรถแล้ว อันดับแรกย่างไปเราก็จะไปตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับ ว่า ว่าเป็นจั่งใด เรียบร้อยหนึ่งด่าน ด่านต่อไปเป็น ไปแผนกสูติ อืม หลังจากนี้คุณแม่ก็ต้องไปตรวจฉี่นะครับ
นั่งรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ยื่นเอกสารแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือรอคุณหมอเรียก ไปตรวจฉี่ก่อนนะคะ ก็ไปวัดความดัน นะคะ ตอนนี้ก็จะมี ใบนี้มาด้วย เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดู นี่ค่ะ เป็นสมุดบันทึก สุขภาพตั้งแต่วันที่เรามา ฝากครรภ์นะคะ ก็จะเป็นเล่มปกแข็ง อืม เปิดให้ดู ก็จะมีการบันทึกแต่ละครั้งที่เรามา ชั่งน้ำหนักตั้งแต่ชั่งน้ำหนักนี่ วันแรกที่ทิพย์มาฝากครรภ์ก็คือวันที่สิบสี่ น้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดสอง เดือนถัดมาก็มา หกสิบ น้ำหนักลดนะคะ ลดเพราะว่าทิพย์กินยังไม่ค่อยได้พี่น้อง ก็จะมีอาการแบบ กินไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดือนที่สาม มาก็น้ำหนักขึ้นแค่ห้าขีด วันที่หกธันวาเนาะ แล้วก็เมื่อล่าสุดวันที่สามมกรา ที่มาน้ำหนักขึ้นไป หกสิบสามกิโล ขึ้นมาตั้งสองโลสามขีดนะ นี่ก็จะเป็นการบันทึกนะคะ ว่าเรากี่วีคแล้ว วันนี้ก็ล่าสุดก็ยี่สิบเอ็ดวีค แต่วันนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้าวีคนะคะ อ้าว คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อไปห้องน้ำมาเหรอ
ไปเหี่ยวมา
เงียมา ไปเอาเงียไปตรวจบ่
บัวเอานะคอนดาไปเจอ
อืม เดี๋ยวรอฝั่งโน้น หาคุณหมออื่น ไปตรวจฉี่ บรรยากาศวันนี้ก็จะ เรียบง่ายเงียบๆสงบดี ทางโรงพยาบาล
วันเสาร์หรือเปล่า
ใช่ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม
ไปไหนมา หึ แม่ท้องไปไหนมา
ไปวัดความดันแล้วก็ ตรวจฉี่ ปกติดีค่ะ ขึ้นสองกิโล
ผู้ใดขึ้น
ขึ้นสองกิโลอีกแล้ว วันนี้จะได้ถามหมออยู่ว่า สรุปของลูกจักโล ดิ้นดีตอนนี้ก็ดิ้นดีค่ะ ลูกดิ้นดีมากหัวจะว่าพอหมอ เออหนังทองนะ
สรุปไปตรวจฉี่ก็ปกติดี
ฮะ
สรุปไปตรวจฉี่ก็ปกติดีเนาะ
ฉี่ก็เพิ่งไปตรวจไม่รู้ว่ายังไงเขาส่งขึ้นแลบอยู่มั้ง
อ่า อ๋อยัง อ๋อ เดี๋ยวไปรอฟังจากหมออีกที
ก็
แล้วตอนนี้ก็รอไปเอ็กซเรย์
รอ
เอ้ย ไปอัลตราแมน
รอไปแล้วซาว
โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งในห้องอัลตราแมนนำกันครับ
จะเศร้า
คุณหมอเรียกแล้ว บอกให้มานั่งรอข้างในก่อนนะครับ
มาด้วยกันเรื่อยๆ
นั่งถ่า
อือ
คุณหมอเรียกแล้ว ไปเข้าแถว ท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
อะไรนะ ไม่มีปากแบบอะไร แม่ก็รู้ว่าไม่มีปากแหว่ง ไม่มีปาก
คือ
จมูก
แหล่คักแท้
สองข้าง โอเค นี่ดู โฟร์ ดี ก็ได้แต่ว่าอาจจะแบบ โฟร์ ดี เขาก็จะเคลื่อนไหว อ่ะ โฟร์ ดี โฟร์ ดี คือการเคลื่อนไหว คือหมายความว่าเราจะเห็นเขาเคลื่อนไหวด้วย แต่ว่าก็อาจจะทำให้แบบ เอาเอามือมาบังอยู่ นะจริง เห็นมือมือสองข้าง ใช่ใช่ใช่ เอามาปิด
อืม
ไม่ได้ พอจะดู โฟร์ ดี ก็ไม่ได้ ปิดไฟ เป็นหนังผีไปเลย มันใส่ท้องได้อยู่นานนะ เส้นรอบวงศีรษะ เส้นรอบวงศีรษะก็ได้ยี่สิบหกเหมือนกันโอเค ส่วนหน้าดูเนื้อสมองอะไรดีหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็น เด็กแบบว่าเราดูตามแนวยาวเหมือนเรา อ่ะ
เอาให้มันชัวร์นะคุณหมอ
โอ้เราก็เห็นด้วยกันเราก็เดาๆด้วยกัน
เราก็เดาด้วยกันคุณหมอบอก
เราก็เดาๆด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูก็รู้นะ เงาเงาแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชายนะมันเป็นอนุสาวรีย์ชัยออกมาแล้ว อ่ะผู้หญิงล่ะครับแล้วก็
หมด
มาถึงหัวเข่าก็ไม่ไม่ไม่สั้นนะไม่กุดหัวเข่าก็ยาวเท่ากัน อันนี้เป็นกระดูกต้นขา ไว้ประเมินว่าเขาสูงตามเกณฑ์หรือเปล่า ปัสสาวะก็ปกติหัวดูก็ปกติทุกอย่างไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับ ก็แล้วก็เป็นท้องแรก แล้วก็
ตอนนี้ออกมาจากห้องแล้วนะครับ อ่า ทุกอย่างโอเค ตามที่พี่น้องเบิ่งล่ะ
อืม
ทุกอย่างดีหมดแล้ว ปกติดีทุกอย่าง
เวทเวทเท่าไหร่ก็แปดร้อยถึงขึ้นหนึ่งพันโลนะ
น้ำหนักอะ น้ำหนักแปดร้อยกรัม
แปดร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหม แปดขีด แข็งแรงดีหมดทุกอย่าง
อืม
โอเคทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็เสร็จภารกิจที่ไปหาคุณหมอแล้วค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ข้างนอกอากาศร้อนร้อน
ร้อนมากเลย
อืมอากาศมันแสงสว่างหลายเบิ่งเบิ่งภาพเลยพี่น้องขนาดอยู่ในรถภาพยังสว่างค่ะ ขึ้นรถแล้วก็มาเบิ่ง ใบอัลตราซาวด์ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าหน้าเหมือนใคร ที่ว่าเหมือนมาร์กมากเลย สมคุณพ่อเขาตั้งใจเฮ็ดเอาหั่นล่ะ
อืม จักตอนใดดอก
<laughs> ว่าอะไรอยากหัวละ
มันก็ตั้งใจทุกดอก
ก็โอเคค่ะ เรียบร้อยดี คุณแม่ก็แข็งแรงดี ไม่มีเพื่อนอย่างบ่บ่มีอหย่างที่จะเป็นเออภาวะเออ
ภาวะนั้นนู่นนี่
ส่วนน้องคุณหมอก็บอกว่าเด็กคนนี้แข็งแรงดีเนาะ แสดงว่าอาหารการกินโอเคว่าซั่นว่า
อืม
แต่ว่าลูกแปดร้อยกรัมกว่า แต่ว่าแม่คือขืนเอาขืนเอามันอยู่แม่หมดเด้นี่
อืม
เออวันที่เนี่ยหลังต่อจากนี้ไปที่คงจะแบบกินอะไรที่มันมีสารอาหารเยอะ คือจะบ่กินยังแบบว่า กินเลนกินหัวมากเกินไปนะมันสิลงแมงสินะ ก็จะพยายามเน้นอืม
ควบคุม
เน้นเน้นสิ่งที่มันโอเคกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
อาหาร
ให้มันมีผลหน่อยที่สุดสำหรับเรา
ควบคุมอาหารบ่แม่นอดอาหารเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ ควบคุม แต่ว่าก็สิขาดบ่ได้ก็สิตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นคือเก่าหั้นล่ะ
อืม อีสบกับดังนี่
นอกนั้นก็สิ
โอ้ย
คือเนาะ คือไหนคือดิ
เทิงแว้เทิงโด่ง
เทิงแหวะ <laughs> คือพออะไร แล้วเบิ่งเด้อตอนออกมาสิเป็นทรงใดพี่น้อง อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ติดตามเข้ามาจนฮอดมื้อนี้เนาะ เป็นว่าคลิปนี้ก็
ลาพี่ลาน้อง
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อคือเก่าเด้อ
ค่ะ กดใส่กดแชร์
กดใส่ <laughs> กดใช้กดแชร์
กดไลค์ <laughs> โอเคไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ